สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ให้เห็นหน้าได้จริงๆ เพราะว่า สภาพหน้าคือแย่มาก แต่ว่าวันเนี้ย มันเป็นวันที่ ลงไม่ใช่โรงเรียน มหาลัยมี ซ้อมรับปริญญาค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ ชะตากรรม
ตื่นเช้ามาเพื่ออะไร
ชะตากรรมของคนกู้กยศ
อุ้ยขอบตาโคตรบวมเลย
ไม่นอน ใครจะกู้กยศหาเวลามาทำกิจกรรมด้วย
มารับกรรม รับแสงไม่ไหวแล้ว
ร้อนมากค่ะ
วิตามินเกินแล้วเนี่ย
ไม่เป็นมะเร็งมะเร็งผิวหนัง
อุ๊ย
ไม่ทราบว่ามีอะไรจะบอกกับน้องๆรุ่น
ไม่ไหว
67 68 69 ที่กำลังจะมาศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย แล้วต้องการกู้กยศคะ
ก็ขอให้คิดดีๆนะคะ เพราะว่า กว่าจะได้มาแต่ละชั่วโมงยากมากเลยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นน้องคนไหนนะคะที่เรียนในสาขาไอคณะครุศาสตร์นะคะน้องคิดไว้เลยว่า เรียนหนักกิจกรรมหนัก ตังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แต่ว่าภาระหน้าที่ในการหาตังหนักค่ะ
งานก็หนักด้วย
สู้ๆบอกตัวเองไม่ได้บอกใครบอกตัวเองเลยล้วนๆ
เออใช่บอกตัวเอง
จะเอวับค่ะทุกคนวับแบบเฮ้ยของรกมากขอโทษ เออ เหนื่อยมากแบบ มากหงมากที่สุดนะคะ เพราะว่า ร้อนอ่ะ มันร้อนแบบ ร้อนเหนื่อยเอือดทุกอย่างไม่ชอบเลยแต่ว่า ก็ได้ชั่วโมงกยศมา3 ชั่วโมงนะคะ สำหรับใครที่จะกู้กยศในระดับ มหาวิทยาลัยนะ ถ้าเป็นมหาลัยอื่นมันก็ไม่รู้ว่าเก็บยังไง แต่ถ้าเป็นมหาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะ คุณต้องทำชั่วโมงจิตอาสาที่ สภาพแย่มาก เอาเป็นว่าคุณต้องทำชั่วโมงกยศ ที่มหาวิทยาลัยกำหนด เพื่อนำไปยื่นกู้นะคะ ก็ สาขาอื่นคณะอื่นไปไม่รู้ว่าเป็นไงเลยว่าสำหรับประเทศเรียนครุศาสตร์นะคะ รู้สึกว่า ก็เราหาเวลาไปทำยากอยู่ เพราะว่าเราเรียนก็คือเต็มวันแหละ ตารางเรียนเราอะเต็มวัน แล้วก็ไม่รวมที่อาจารย์สั่งงานไว้ช็อตอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างไม่ balance กันนะคะ แต่ก็เดี๋ยวนี้จะไปบูมของสาขาต่อในช่วงบ่ายนะคะ เพราะว่าพี่บัณฑิตเข้าหอประชุมไป รับประกาศนียบัตรอะไรของ ทำหน้าที่ของพี่บัณฑิตไปนะคะ เราก็จะทำหน้าที่เตรียมตัวเพื่อบูมให้พี่เขาแบบว่าเฮ้ยจบแล้วนะบูมเย่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออใช่แหละนั่นแหละก็เดี๋ยวจะไปคณะค่ะ แต่ว่า คณะนัด11นะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้มันเพิ่ง9 โมงยังไม่10เดี๋ยวขอสักนิดขอพักสักหน่อยนะคะโอเค น่าจะเจอกันตอน ไปหาข้าวกินก่อนไปคณะแหละ บุย
หล่อหน้าเมืองมากขี้เกียจเติมหน้าเติมแล้วมีภาพอย่างเดียว
แปลงร่างจากชุดนักศึกษามาเป็นชุด สาขา
น้องซ่าน้อง แต่นี้จะไม่ดีเลยนะ
เมื่อกี้หมายโมงก็เป็นเพื่อนเลยจังวะ
บูมไงวาร์ปค่ะทุกคนวาร์ปจ้าวาร์ปวาร์ปค่ะเขียววาร์ป
อืม
หน้าไปหมดแล้ว
ค่ะ วาร์ปหลังจากที่ใ
อุ้ยทำไม
น้องสามารถ
ส่ชุดนักศึกษาเปลี่ยนมา
หน้าหมองชิบหายเลย แล้วก็วาร์ปมาชุดสาขา
ถูกต้องแล้วก็ตอนนี้วาร์ปก็คือกลับแล้ว น่าจะเห็นภาพบรรยากาศสักนิดนึงเมื่อกี้ที่ถ่ายไป
อือหือ
เหนื่อยอีตาย
ใช่ค่ะเหนื่อยตายเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมคะนั่นน่ะคำพูดในใจเมื่อกี้ที่ถอนหายใจน่ะเฮือกนั่นน่ะเหนื่อยตาย
เหนื่อยมาก ร้อนในปวดหัวนี่เดี๋ยวกลับไปกินยา
ร้อนก็ร้อน ทำไมอาบน้ำก่อนเลยวันนี้ร้อน
อันนี้เป็น
ปวดขมับ
วันซ้อมรับปริญญาซ้อมใหญ่นะคะ
แค่ส้ม
แค่ซ้อมนะคะ เหนื่อยมาก
ใส่โอ้ใส่เรามียุ่ง
อยากนอนอ่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดได้นอนสักนิดจะดีมากเลย
มี เก็บใส่จะ
โอเค เดี๋ยวน่าจะไปกินข้าวเจอกันสวนอาหาร
อุ้ย
นี่ใส่
มาสู่สภาพชุดนอนแล้วนะคะ ก็ น่าก็จะเป็นบรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันซ้อมรับปริญญาซ้อมใหญ่นะคะ ก็สนุกไหมสนุกแต่ก็เหนื่อยสนุกสำหรับแบบตอนเป็นเทอมหนึ่งปีแรกอะสนุกนะมัน joy มันม่วนดีมันดูแบบว้าวมันคือสิ่งใหม่แต่พอขึ้นปีสองอะก็เริ่มรู้สึกว่ามันค่อนข้างน่าเบื่อเพราะว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมอะมันจะ run ไว้เป็น1 2 3 4 1 2 3 4ทุกปี เพราะฉะนั้นไปเจอปีเนี้ยปีหน้าไปก็จะเจออีก มันคงจะสนุกสำหรับ คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ค่ะ ก็ เหตุการณ์ทั้งหมดก็จะมี2ช่วงใช่ไหมก็คือจะมีช่วงเก็บชั่วโมงกยศกับการ มาบูมนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้จนจบ กลับมานานๆที่กลับมานะคะ ก็ ไม่พูดแล้วกันว่าจะพยายามมาให้บ่อยแต่ว่า ก็จะพยายามหยิบกล้องให้มากขึ้น แต่ว่าปัดกลัวทุกคนเบื่อเพราะว่าปัดวัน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 นะไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากทำงาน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  ซึ่งสถานที่ทำงานก็คือห้องเปล่าๆอย่างเงี้ย ถ้าปัดจะถ่ายคลิปแล้วมันเป็นแค่ปัดนั่งทำงานนะปัดก็กลัวว่าทุกคนอาจจะเบื่อ นะคะ ก็วันนี้ก็จบอะไรเท่านี้แหละ อาจจะมี อีกคลิปที่เป็นวันจริงนะคะ ให้กับทุกคนได้ชม แต่ว่าถ้าไม่มีคลิปนั้นเกิดขึ้น ก็แปลว่า มันวุ่นวายมากจนไม่สามารถที่จะ อัดคลิปใดๆได้เลย สำหรับคลิปนี้นะคะปัดก็ขอจบไปนอนแล้ว เพราะว่าชุดก็คือพร้อมนอนแบบเดียวอีบี